มันผิดมาจากแกหัวหน้าคุณได้เดียวนี่ หัวหน้าร้องผิด
สุกอะไรเต้นผิดเตี่ย
เอ้า
ฉันว่าได้ยินเสียงดนตรีฉันขอโทษ
ที่จริง
ต้องต้องโทษอาจารย์จ้อยแล้วเขาเราเห็นไม่ค่อยได้ยินเสียงดนตรี
นิกที่จริงมือนี้มือสุดท้ายนี่ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดเด้
เออ กูก็ตั้งใจให้ดีที่สุดมันออกมาแบบนี้เห็นจังได๋กันนะ
แต่เราออกมาเป็นจังไหนดิกเว้าจุกกูฟังมากันนะพ่อนึงฮะ
ทั้งมุนทั้งอีหยัง ปันห้ามกับแกบ
ต้อง ต้องโทษต้องโทษหัวหน้า นักดนตรีเลย
นั่น ล่ำบอดีกะโทษปีโทษกองไปเบิดได้เดี๋ยวนี้
ต้องโทษเด้ต้องโทษทุกอย่างเลยพอเห็นให้ฉันลองผิด
โทษหัวหน้านักดนตรี
เออ
โทษหัวหน้าของหัวหน้านักดนตรีพร้อม
หัวหน้าร้องมาถือกระโทษนกงอ
เอาฉันว่ามาจากของฉันโทษไปเบิดเลยเห็นป่ะดิ
เหตุการณ์บ้านกะบ่ดี
เออ
โทษนักดนตรีไปทั่วที่
เอาลูกน้องจะได้จะบอกหัวหน้าคักแน่แท้
จาก
สวัสดีค่ะเราเฮ็ดถือกแล้ว
แล้วเฮ็ดจังไหน
เออ
ตัวว่าเคยได้ยินบ่ตำแหน่งอยู่กับเราได้ไม่นานตำนานอยู่กับเราตลอดไป
<laughs>
เมื่อสุดท้ายต้องสร้างตำนาน
อย่าว่าตำนานเถอะตำแหน่งซูมือนี่กับว่ามีอยู่ลูกหัวหน้านี่
โอ้ตำแหน่งไอ้แพ้เอาไปแล้วบ่จ้า
เอา อีหลีฉันลองถือคอยลองถือมันว่าจัน
กูจะไง กูจะไงแพ้หัวหน้าดิ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
แปดพร้อมเพียงกันอีหลีเด้
<laughs> บอมัน
ว่าไม่เตรียมกันไว้
บ่พร้อมเพียง
เออเอากับมันไรมัดคำคำคำใจกันได้แต่บัตรทอนทุกไทยดี
มีมีให้แก้ตัวอยู่
เอียง
เอานี่ไลฟ์ อี พี ที่หนึ่งนี่
เอียงไรอีพีที่หนึ่ง
ไอ้อะไรอีก
สาออยบอยแพร
บิ๊กกี้นำ
<laughs> ไอ้แห่มึง กุมปิดสุกุเฮ็ดบัตรละสองบาทนึง
ดิ
เออ
เอาไล่สุดท้ายแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
อยากอายให้สูบังดูอุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างดิบดีเบิง
อ่ะ
มาไปดู
โอ้ยเสียดายให้
ไล่สุดท้ายแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้หัวหน้า
ไรตัวท้ายแล้ว
นุกกะสิตกงานเด้บัดนี้
เอากระเสมาน้ำอีกอยู่
เอามื้อใดจ้า
เอาสิแจ้งไป
โอ้มัน
ฮอดมือฮอดมือที่มีอะไร
มีมาเรื่อยๆอยู่แม่นมื้อล่างของน้ำเพิ่นกะสิโทรเอิ้นอยู่เพิ่นว่า
มี เออออกเล็กมือนี่จะคือนั่งล้านเอียกกันแม่
นี่
ฮอดมือฮอดมือที่มีไรกะสิเอิ้นมาคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เออบ่ทิมบ่ปากันดอกมันได้มาร่วมกันแล้วแต่ว่าขันใกล้ๆกับรถให้ในเด้อ
ไปเบิร์ดค่ะว่าแต่หาเอิ้น
บ่ทิมบ่แปะกระดอกเบิ่งอยู่นี่มึงน่ะสิทิมมุกูกูเบิ่งอยู่นี่
เออ
งานหลายก็มุมุตูอีก
อยากนำงานโรงเรียน
อาจารย์ ไล่สดอยู่วงเป็นเป็นมือสุดท้ายแล้วสำหรับก่อนเปิดวงอาจารย์มีความรู้สึกว่างใดบ่
เออความรู้สึกจังไดบ่อ้าย
มีความรู้สึกยังบ่ ฮะ
ฮะ
เอียงก่อ บ่ได้ยินเสียงไหมอาจารย์จ้อย
เว้า เว้ามาโลดสิเป็นกระบอกเสียงให้ดอก
ได้ยินเสียงไหมบ่ ได้ได้ยินเสียงข่อยเว้าบ่ เอาเสียงไหมข่อยเว้าขึ้นอีกแน่อาจารย์จ้อยข่อยเว้ากับเพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินเสียงข่อยได้ยินไปโหลโหลโหล
เออได้ยินไปบัดนี้
โหล โหลบักต้อสีหมาโหล
วะ
เอาก็ได้ยิน <laughs> เอา ได้ยินไปบ่ดิ
โอ้ยบักตัวสีมาเดี๋ยวได้ยินจำเนาะ
เพิ่น
เออนั่นแหละ
ว่ามาโดดๆแล้วบ่ได้ยินแหม
เพิ่นบ่ได้ยินเสียงไหม
นั่นแหละ ขอบคุณชุดใหม่จาก คุณแม่แก้วนะครับคุณแม่แก้ว
ปาด
ยู เอส เอ ซื้อมาให้ส่งมาให้
ได้สุดสีสมอ่องต้อง
ชมพูชมพู
สียังก่อ
สีสม
อีหานี่ตาบอดสีเด้อเนาะ
เออสีไทยสันหัวหน้า
มันสอบใบขับขี่บ่ผ่านดิ สีแดง
บอ ก็สิก็สิว่าสีสมนั่น
เออ
ช่วงเอ็นไว้นั่นโอ้ยเขินหลาย
เออ
นางบอกอยู่นี่จะเขินบ่เขิน
เออ
ก็นั่นแพ้กับสาวออกจะว่าสวนลิ้นกันอยู่กระจก
เออมันฟิน
คอยคอยเขินคอยบ่เคยใส่ชุดสีนี่ยักเทีย
จ้ะ ปาด
คอยอยากอาย
คือคือค่ะสีนี่งาม
คืออย่าง
คือว่าคือว่า
งามก็สีเลือดหมูอยู่นู่น
<laughs> ฟังสัตว์ดิ
จ้ะ
สีเลือดหมูเป็นไง
มันคืออัน
เอากับแม่แก้วตัดให้คือเขาช่วยกันก็ได้
โอ้อันนี้เพื่อกระตัดให้
แมน
เพิ่นแล้วเพื่อตัดมาแกงนะสุดสีเลือดหมูนั่นล่ะ
สิโอ้ชุดนี้เห็นบ่
เออ
จ้ะ
ตัดมาแก้หน้าสีเลือดหมู
แต่ว่า ได้เดวิดบิกกี้งาม
มันบ่
สุดสีเลือดหมูกับคือ
อืม
คือซุปเดินขบวน สุด
ชุดนี้เด้
สุดสีน้ำเงินใส่ออกมาบางหันกับคือ
เออ
ดุริยางค์ศิลป์
<laughs> ชุดนี้เด้
สุดนี่ค่อยคือเนี่ยนี่
เออ
ค่อย
คือขโมยเล่นบ่
ไปบอดออล่าความเป็นบอดปวงปังความผัวหลายปิงปึงปัง
นี่ล่ะ
อีห่านี่ไหม
มือสุดท้ายแล้วค่อยเอาคักๆนะ
เออ สาต่อไปต่อไปห้องคือสิบ่มีฟิลนี่เด้อเนาะมีแต่ฟิลขึ้นเวที
บ่มีแล้วเมียนบัดนี้
ขึ้นเวทีฉันก็บ่
กสิเรียนบ่ได้อีก
ฉันก็บ่ค่อยได้บ่ได้ขึ้นนำ
ไผมา
ฮะ
บอดคนที่สี่บอกมาแล้ว
เออ
ว่า
บอกมาแล้วว่าปีนี้เจ้าต้องเล่นตลกตลอดฤดูกาล
บ่เล่นไหม
ฮะ
บ่เล่นได้บ่
บ่เล่นจะไหนแล้ว สัญญาเจ้าแล้วสิสีกเด้
ฮะ
จะเป็นลูกน้องแล้วเด้มือนี่
ตี
เออบอดแพ้ว่า
เอา
ปาดหน้าที่ไหม
หน้าที่ไหมอีห่ามึงตั้งแต่ได้อัน มอบหมายงานให้ให้อันกันนั่นแพ้
เป็นจังใด
มื้อนี้มันบอกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในบ้านพัก
จ้า
เออ
เจ้านอนอยู่ทางนอกเจ้าบ่รู้บ่เห็นน้ำข่อย
เออ
นั่นแล้ว
ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เจ้าควรแต่งตั้งข่อยเป็นหัวหน้ามือหนึ่งมันว่าฉันก็เลยพิมพ์เข้าไปในกลุ่มว่าวันนี้ขออนุญาตแต่งตั้งกำนันแพรเป็นบอสหนึ่งวัน
น่า
คนอยู่ในกลุ่มตอบมาพร้อมกันเลยไม่อนุญาต
<laughs> พอดีไม่อนุญาตหรอบอนุกเลยมาขอเนี่ยขอมือหนึ่ง
เออ
เออเพราะ
พ่อบอกว่าอนุญาตหุ่นจากบอแล้วไปอยู่ใส
เหตุจังไหน
ไปนอนเปิดแอร์อยู่เฮือนสั่งงานผ่านโทรศัพท์
<laughs>
ปาด
คือเจ้าคัก
ใส่สีอย่างเต็มที่
เออเห็นคือจังบอดดูค่ะกูเอ้ามันคือคุณคุณแท้
เออ
ว่าสั่งงานจากสิผู้สั่งงานนอนอยู่อันคอนโดผุนเนาะ
เออ เออเอ้ยเว้าเนาะเว้าคักเนาะเว้าให้คักเนาะ
สั้นแล้ว จ้า
คันมีผู้ใส่อยู่ของน้ำแม่นวด
เอา ขอแก้ตัวเนี่ย
จ้า
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อไลค์ทั้งจะได้ไม่ลืมกันทั้งหกสิบแปดไลค์
ขอบคุณพี่น้องก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้ง เอ็น วาย ทั้งสิบห้าไลค์นะครับก่อนที่จะออกวงนี้นะครับ เอ็น วาย สิบห้าไลค์นะครับที่พี่น้องสนับสนุนขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคนะครับแล้วก็ว่าจะเป็นนกพงศกร
ค่ะ
อันโนแน่น้องต่ำแน่แล้วก็แล้วก็ทีมงานหมอลำเสียงวิหคทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณในแรงศรัทธาขอบคุณในความหักความแพงจากพี่จากน้องครับที่ให้พวกเขาได้มีมือนี้
เมน
ที่ให้พวกเขาได้มีเงินมีคำมาซื้อ ทัดซื้อไฟซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเตรียมออกงาน ถ้าบ่ได้จากการซื้อบัตรของพี่ของน้องนะครับพวกเขาก็คงสิบ่ได้เกิดขึ้นมาเป็นหมอลำเสียงหกที่เป็นวงที่สิเติบโตไปมือข้างหน้า
จ้า
แมนค่ะ
ขอบคุณนำใจจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่ พร้อมกับนำใจมาไล่ทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้กับหมอลำเสียงหกสุภูทุกคน
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับเด้
บ่
ขอบคุณค่
อ
บ่ว่าแต่ได้มาเฮ็ดเวทีเฮ็ดไฟเฮ็ดหยัง
ะ
ครับ
น้องๆบุคลากรน้องๆแดนเซอร์ก็ได้มีรายได้พร้อม
แมนทุกคนกับมีรายได้มีอยู่มีกินพร้อมนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับ ที่ซอยชีวิตในช่วงโควิดนะครับเฮาก็มอบความสุขพี่น้องทุกไร่ไปนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับพอกันในไล่อ่าออกช่วงออกวงนะครับ
จ้า
เดี๋ยวมีอันใดแน่เดี๋ยวสิจิประกาศในเพจบ่
จ้า
แมนค่ะ
สิเพจหมอลำเสียงวิหคแน่ในเพจบอสโนหมอลำเสียงวิหคแน่
เพจบอสนุ
แต่ว่าในช่วงที่บ่มีบ่มีไล่นี่ พี่น้องก็มาติดตามอ่าเพจเสียงวิหค
ค่ะ
พร้อมแล้วกับเพจบอสโนพร้อมครับเดี๋ยวนุสิไลฟ์สดให้เบิ้งดูๆเพื่อให้พี่น้องจะได้คลายเหงา
ก็คือจะอัปเดต อัปเดตตลอดเนาะค่ะเนาะ
แมนอัปเดตตลอดเบิ้งคลิปเบิ้งนั้นเบิ้งนี่ของเข้าไปล่อไปก่อนแล้วก็ไปพอกันในช่วงเปิดวง สิบสอง ตุลาแล้วก็สิบ สิบสาม ขอพักมือหนึงครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
แง่วเลยเป็นบ่บัด
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
มีงานบ่ค่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก นี่คือผมสิเฮ็ดงานให้ยาวไปเลยจนฮอดยี่สิบเก้า
อ่า
เลยนะครับแล้วก็จะค่อยไปพักเดียว สามสิบ สามสิบเอ็ด โอเคเนาะ
กลับไปนี่บิ๊กกี้
โอเค
เออ
กลับไปนี่เด้อขึ้นไปห้องบุคคล
นี่
ไปล่าออกซะ
เอียงก่อ โอเคป่ะ
สุได้ยินสุฟังบ่บายับหัวหน้าเว้าให้กูถามสุดวนางก็บ่หำเจ้าของอยู่หัน
บัดยามเพิ่นถามว่าร้อง
เออหัน
ว่าได้ยินบ่
เพลงตรงคีย์บ่คือหูจักตอบเนาะ
เออ <laughs> ได้ทีท่านได้สอบอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดแก่โนดเปลี่ยนม่านบอกในเด้อครับสิจ้างแก่โนดคือมาหายากแท้คนแก่โนดดนตรีนี่คือ
จ้ะ เอาหัวหน้า
สู้แก่เองบ่เป็นตี สู้เล่นเป็นซื่อๆตี คือสู้ขี้คร้านแก่บอกกูมาดู
บัดบัดแกะ
ซุ่มดังอยู่ทางหน้านี่บอกกูดูสู้เป็นจังไหน
มาอยู่เนาะ
เออ
บัดแกะทุงอย่างอันนั้นไม่แกะไว้ไว้ซุปปอบนี่
เออบัดทุกอย่างได้ ทุกอย่างได้สู้คือแก่ไว้แท้
เมื่อนี่กูอยู่ข้างบอดเด้อแม่
เออเอาสิเอาสิ
สัวบางบอดเป็นตัวอย่างเบ้าอยากให้ฟัง
ขอบคุณ ขอบคุณอุบลสายันซาวขอบคุณอาจารย์จ่อยนะครับขอบคุณเถิงชาแนลนะครับขอบคุณพี่อุ้ยครับขอบคุณทีมไฟทีมจอทีมนักดนตรีสุภูสุคนอาจารย์ขอบคุณนะครับที่อยู่ร่วมกันในงานไลฟ์ขอบคุณแดนเซอร์ทุกคนนะลูกขอบคุณนักแสดงเสียงวิหคทุกคนนะครับที่อยู่ร่วมกันในไลฟ์ทุกๆไลฟ์นะครับอ้าวต่อแก่ขอแก้ตัวเนี่ย
เอา ค่ะ เออเอาแก้ตัวซะก่อน
เพลงไหนบัดนี้ค่ะบอด
ส่งท้ายพี่น้องม้วนๆเบิ่งกันหนาหัวหน้า
เล่นเพลงต่อกูไม่ได้เอิ้นมึง บักต่อ
โอ้ย
ก็จักว่าเจ้า
เออ
เอาตัว
เป็นหัวหน้าเราดนตรีอีหลีเนาะ
อุ้ยนี่ล่ะสู
เจ้าปวดหัวบ่ข่อยถามเจ้าเนี่ย
เอียงก่อ
เจ้าปวดหัวกับส้มนี่บ่
กะปวด ปวดมากเลยคือแบบ แต่ว่า กูด่าหลักกะแล้วไหมกูจมหลักกะแล้วสิไหม
มันฟังเป็นบ่บัด
ฮะ
มันฟังเจ้าเป็นบ่
ฟัง มันสิฟังกูยุติคือว่า
เออ
เอาเต้ยซะสัตว์มัน
เอาหัวหน้า ม้วนๆเถอะอยากฟ้อน
เดือกกระสร้างมือนี่มือสุดท้ายแล้ว
เอา
อิหยังก่อ ไล่ออกยังบ่ออกอยู่ แต่ว่าบอกได้สูบมากูไล่ออกอยู่ แต่บอกได้กินเหล้ากูบ่ไล่ออกกูบ่มีหมูกิน